สวัสดีครับผมพังพอนพังพอนครับในวันนี้เรามาตรวจสภาพสวน หลังจากที่โดนพายุฝนถล่มมาเมื่อคืนนะครับ เต็มเต็มเลยนะครับ ต้นไม้ใบหญ้า ลม อันนี้ระนาดเลย ฝนทั้งฝนทั้งลมครับตอนนี้ โอ้โห ดูน้ำนะครับน้ำขึ้นมาจากสระ เพียบเลย พายุฝนกระหน่ำ โอ้มีปลาน่าจะหนีไปบ้าง นะครับดูน้ำครับ ปริมปริมริมตลิ่งกันเลยทีเดียว นี่นะครับโคลอน หลังจากที่โดนฝนต้องมาช่วยนะครับผมถ้าไม่ช่วยนี่ล่มแน่นอนนะครับ โอ้ยลมกล้าลมหนักเลยเมื่อคืน โมจิโต้ก็เหมือนกันครับ โมจิโต้ก็โดน ทั้งฝนทั้งลมกระหน่ำ นี่ครับถ้าไม่ช่วยนี่ ไปเหมือนกันครับผม เพราะว่าลมหนักมากเมื่อคืน นะครับ ดูน้ำในสระครับ เต็มเลย เวลาหาอาหารแล้วนะครับนี่เราก็ไปคุยมาแล้วไส้เดือนอุปกรณ์พร้อม เพราะว่าถ้าเราไม่เอาขึ้นมากินบ้างนี่ ถ้ายังมีฝนตกอยู่น่าจะไปหมดครับผม <laughs> น่าจะไม่เหลือนะครับ น่าจะไม่เหลือให้กิน นี่นะครับ ยามที่ออกไปไหนไม่ได้ เราก็ได้มีอาหารที่เราเลี้ยงไว้ในสวนนะครับ นี่ก็เป็นผลงานวันนี้นะครับ เอามาที่พ่อกินนะครับนะ จากบ่อปลาของเราเองนะครับผมวิถีพึ่งตน หลังจากที่น้ำจะจมบ่ออยู่แล้วนะครับ เราก็มีอาหารนะครับนะ คือแหล่งอาหาร ผักข้างบ้าน นี่นะครับส้มม่วงภาษากลางเรียกอะไรไม่รู้ ส้มชะม่วงอะไรไม่รู้นะครับนี่บ้านเราอยากชะม่วงนะ อันนี้ก็ ของริมสวนเหมือนกันนะของริมสวนไว้ประกอบอาหารลดคอเลสเตอรอลได้ดีเลยมีความเปรี้ยว เราจะมาประกอบอาหารกันเรื่องราวของแกงหนึ่งถ้วย มันมีกระบวนการ และวิธีทำและอาหารทุกจานมันมีเรื่องราวนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปลาดุก แกงกับใบชะมวงนะครับ